พระคุณล้ำค่า บรรดา แฟนคลับ ท่านยัง ต้อนรับลูกหลาน มาร่วม กองทุน เป็นบุญ ทานเก้าขอ กราบกรานไกลไกล พ่อฉลอง มารวม ร่วมดารา ลุงศักดิ์จัดหา สร้างสรรค์ ดวงเก้า มาด้วย ช่วยกัน ให้สีสัน สดใส กราบขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะพี่ๆแฟนคลับนะคะ ขอบคุณพ่อหลองนะคะ ขอบคุณท่านเจ้าคุณเบิ้ม ขอบคุณนะคะ ขอบคุณลุงพงศักดิ์นะคะ ที่จัดหาลิเกในค่ำคืนนี้ ขอบคุณทุกๆคนท่านที่ใจบุญทุกๆท่านที่มาร่วมงานกองทุนในวันนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณด้วยที่มาชมนางงามของเราทั้งสองวัน <laughs> ทั้งสองคนนี้ด้วยแม้ทำผมฟาร่าทั้งคู่เลย
ไม่รู้ว่ามาเล่นลิเกหรือมาประกวด
ว่าธิดาพร้อมปีนี้
มีท่าน เจ้าคุณเป็นบุญล้ำค่า ล้วนเป็นที่น่า ยกย่อง ไม่มี
คุณพ่อเต้ยนะจ๊ะเก้าอี้ละ50 บาททุกที่นั่งนะครับเชิญเลยนะครับ
ยังประคับประคองเพื่อเราพี่ น้องทั้งหลาย น้ำใจท่าน ประเสริฐเลิศล้ำที่อุปถัมภ์ สิน ไทย
วันนี้ดีใจ ได้มาแสดงงานไหว้ครู รู้สึกมีความสุข